สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อย มื้อนี้บ่ได้มาเปิดราคางัวเด้อพี่น้องนะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิงลำมันนะครับ พี่น้องลำมันพันธุ์อีเหลียงน้อยนะครับ พี่น้องอันนี้อีเหลียงน้อยแท้เลยเด้อนะครับ เอาน้องแนนเพิ่นว่าจะขายให้พี่น้องนะครับ ผู้ติดตามทางช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ด
ไปลงนะ
นะครับเอาไปลงน้าเด้อพี่น้องนะครับ เกี่ยวเขาออกแล้วนะครับ พี่น้องติดต่อไว้ก่อนนะพี่น้องนะครับ เพราะว่า
บ่คู่กัน
มันจะบ่คู่กันนะครับ เพราะว่า มันมีบ่หลายประมาณจักไรก่อนน้องแนน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามน้องแนนเพิ่นก่อนสวัสดีครับน้องแนน
6 7ไร่ สวัสดีจ้า
จักไรก่อนนี่
ปลูกทั้งเบิดก็8-9ไร่นี่แหละแต่ว่าแปลงนี้นี่6ไร่
มีแต่อีเหลียงต่อยๆเลย
แม่นแปลงนี้6ไร่
6 ไร่บู๊คือ
อายุได้
ตอนนี้จักเดือน
4 เดือน4 เดือนจ้ะ
ตอนนี้อายุ4 เดือนนะครับ อยู่ประมาณ
เพียงเอวแล้ว
เพียงเอียวเนาะเอาง่ายๆกะล้าวนมเนาะไต่ล้าวนมพี่น้องเอา
งามคัก
นะครับ พี่น้องเขาเอิ้นว่าอีเหลียงน้อย
แม่นอีเหลียงหน่อย
มันจะมีอีเหลียงน้อยกับอีเหลียงไงเนาะ
อีเหลียงตัวนี้คืออีเหลียงหัวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
อ้อม
อ้อมเป็นสั้นเลยงาน้ำหนักดี ทดลองมาแล้ว
ถ้า ตรงนี้เอาไปปลูกงาน้าแล้วเถียวหนึ่งเนาะ
แมนปลูกงานาอยู่2ไร่ได้อยู่เฮ็ดบ่ดีได้เฮ็ดละล่ะ
นะครับ
ได้อยู่4 ตัน
4 ตัน
แมนขนาดบ่ดีแมน
ต่อไร่ โอ้ถือว่าดี
บ่แม่นต่อไร่ ไร่ละ2 ตัน งั้นนะ
ให้แล้ว2 ตัน แต่ว่าบ่
ได้ 4 ตัน2ไร่
แต่ว่ามันบ่ดีปานใดต้น
มันบ่ดีมันละอาบกู้ไว้
โอ้กูไว้
ผลมาเร็วแมนหัวบ่ละใหญ่แต่ว่าก็ดีก็เกษตรศาสตร์เลยล่ะ
เอาเดี๋ยวพี่พาพี่น้องเมืองลำต้นพี่น้องนะครับการออกเป็นสีแดงนะพี่น้องเมือง นะครับ เบิ่งพื้น
อันนี้ถ้าตัดตอเขาออกแล้วเฮ็ดเลยปลูกเลยนี่ได้
เบิ่งเงาพ่นพี่น้องโอ้ยหัวขยายต้นว่าดินร้าวดินแตกเออพี่น้องไอ้พุ่น
แตก
นะครับเอานั่นที่อันที่ปันพี่น้องผู้ติดตามทั้งสองนี่ ว่าจังไดก็สิให้เพิ่นจังไดหันเรื่อยๆโทรมาเว้ากัน
ก็มาเบิ่งกันอยู่ใกล้เขตในร้อยเอ็ด บ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจ้ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
แม่นอยู่เขตนี้เขามาเบิ่งแล้วก็สิขาย
สุดพุ่นมาพุ่นต้นปลายอยู่ค้าพุ่นบ่
อู้ต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นล่ะพุ่น
พี่น้องเอ้ยพุ่นเด้อต้นไม้ใหญ่ๆเห็นนะพุ่นพุ่นล่ะครับสุดกักพุ่นเลยนะครับ
ขายต้นไม้
ยาวอาลาดไปพี่น้อง ประมาณ7-8 ไร่เนาะอยู่นี่เนาะ
6 ไร่ตัวนี้
โอ้6 ไร่
อีกอยู่ในบ้านก็มีอยู่2-3ไร่
ในบ้านเป็นพันหยังครับ
อีเหลียงคือกันจ้ะ
อีเลี้ยงคือกัน อู้พี่น้องครับ ติดต่อเขามาไว้เด้อครับพี่น้องเนี่ยหันนั้น เฮาหันเฮาบ่หาไว้แต่เนิ่นๆมันก็สิหายากนะครับ
แม่นหายากจ้ะ
พี่น้องหายากอีหลีแหละลำมันนะครับ เพราะว่า ผู้ใดก็ต้องการนะครับเพราะมัน เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำออกแล้วก็เอาลำมัน
ใครจะปล่อยนะทีม
แม่นอยู่ครับเพราะว่าเขาปลูกมันใส่นานี่เขาให้งามมันบ่ดอกแนน
แม่นเขางาม
เอาเบอร์โทรฝากพี่ฝากน้องกันนะ
เบอร์โทรก็087
087
08
08
99
99
808จ้ะ
808พิกัดบ้านบ้านโปโล
ตำบลดอนโอง
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
แมนให้มาจองมานี่ไว้เพราะนั้นมันบ่คู่กัน
พี่น้องเอ
ผู้ใดอ้ยากทดลองเบิ่งนาเจ้าของงามๆเราไปปลูกเบิ่ง
ยงาม เอา คืองามคักเถอะน้องเนียน
แมนต้นละ3 ก่อ4 ก่อได้เบิดดิน่ะ
เบิ่ง พี่น้อง
มาเบิ่งก่อนนี่ก็ได้เธอเห็นเบิ่งหัวเบิ่ง
เขียว
มัน4 เดือน
อายุ4 เดือนบ่นี่
แม่น
เอาน้องแนนขวดเบิ่ง
ทดสอบให้เบิ่งเลยนี่ พุ่น
สร้างหัวต้น
บ่สางซื้อกู้ก็ได้เลยพุ่น เบิ่งในพุ่น
เป็นหัวดีตัวละพี่น้อง
แม่นเป็นนี่อ้อมเลยดินี่มีเบิดดิเห็นเนาะพุ่นพุ่น
<laughs> ต้นน้อยๆคือเป็นหัวดีแทน
ทวนเห็นเนาะอ้อมเบิดเลยจ้ะนี่หนึ่งสองสามสี่ฝั่งเดียวนี่สี่ดินี่ แล้วอยู่ข้างล่างนี่ก็แทงลงอีก
ครับ ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นใส่หยังบ่นี่
อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยรอบนึงแล้วก็ ฉีดทางใบ
อ๋อให้
ปุ๋ยทางใบ
ทั้งใบ
แมน
เพิ่นยกร่องใหญ่เด้อพี่น้องนะครับ
แมน
เบิ่งนะครับ
ยกบ่ได้เบิกจ้ะไอ้จอกใส่เลยวิธีการปลูก
งาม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 พี่น้อง นะครับลำต้องงามแน่นอนพี่น้องตัวจะฮอดเกี่ยวเข่า นะครับเดี๋ยวไป
ท่วมหัวพุ่นแหล้วลำ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งใส่กันกับน้องเนียนนะ นะครับยาวไปฮอดเท่านั้นพี่น้องฮอดธงเห็นบ่นะครับติดต่อเข้ามาหาน้องเนียนไว้ก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่า นะครับฮอดนามาแล้วเขาก็สิได้ ตัดลำเนาะน้องเนียนเนาะ
แม่น
ฮอดนาเขาก็สิตัดลำออก
เตรียมไว้
ก็สิเตรียมคือกันพี่น้องว่าน้องเนียนก็สิปลูกอยู่งานนาน้องเนียนปลูกจักไร่ก็
ปลูก16 ไร่
16 ไร่นะครับ พี่น้อง เอาติดต่อเขามาหาเพิ่นนะครับ อยากได้ลำมันนะครับ เอา รถอีหยังมาเนี่ยอยู่ในปียัน <laughs> เอาเดี๋ยวพาบูเบิ้งพี่น้องบูบ่แตกนี่
งามค่ะ ตัวหอดเกี่ยวเข่าถ่วมหัวเย็นมือบ้างเนี่ยนี่ก็ถ่วมหัวเรานี่เนาะ
ท่วมนะครับเอา
นี่ช่วงมันงามนี่ ถ่วมหัวเลยหรือพี่น้อง
งามตัวละพี่น้อง
เกี่ยวถ่วมหัวค่ะได้เบิดลำสี่ต้นสามต้นต้น
เงาหนึ่ง
แม่นก่อนหนึ่งสามต้นสี่ต้นพุ่น
เบิ่งกัน
มันสิเห็นหยังล่ะคือมืดเลย
เบิ่งพี่น้อง
แดดดี
โอ้ยดินจนว่าลาวจนว่า คักขนาด
ปลูกคู่เดียวหนีบ่เบิดดอก
พุ่นละยาวพี่น้องเอ้ยพุ่นต้นไม้เบิ่งสิซูมให้เบิ่งนะครับ
ต้นไม้ใหญ่พุ่น
พุ่นนั้นว่าต้นไม้ใหญ่นั่นนะครับสุดพุ่นละ นะครับ ย่างขึ้นไปกลับลงมาขาลาแปงแซงนะครับ
เอาไปใส่นาเบิ่งจะได้ดีนานั่นหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วรายได้ก็ได้อีก
<laughs>
ปลูกบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายมันนาปลูกง่าย
บอกง่ายๆกับขาหญ้าอยู่นะพร้อม
แม่นเฮ็ดหญ้าเอาฝุ่นใส่นาพร้อมงามข้าวนี่จั่งซี้เลย
เยี่ยมเลย
แม่นข้าวนี่งามหนาเป็นไตเลย
ใส่อีเหลียงเข้าไป
ใส่อีเหลืองแม่น
พี่น้องครับติดต่อเข้ามาหาน้องแนนเด้ออยากได้ลำมันพันธุ์อีเหลียงนะครับมันเขาเอิ้นอีเหลียงเนาะ
แม่นอีเหลืองน้อย
แต่ว่าพื้นที่พี่น้องเอิ้นจังไดก็
เขาเรียกอีเหลืองน้อย
อีเหลียงหน่อยนะพี่น้องบอกการเพิ่นเป็น นะสีแดงๆพี่น้อง โอ้ยลำหนา หนามันไตไกลพี่น้องบูบ่แตกหุ่น <laughs> ลืดปืด งามเฉียวขกีเอ้าฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้ออยากได้ลำมันพันธุ์อีเหลียงนะครับ ติดต่อเขามาหาน้องแนนเบอร์โทรกะ
087
087
08
08
99
99
808เม้มไว้แล้วก็โทรมาจองไว้เลย หรือบ่ซั้นก็มาเบิ่งแล้วก็มัดจำเงินไว้
จีน้องแนนที่ขายเป็นคู่ขายเป็นลำขายยังไง
ก็ต้องมาเบิ่งกันจ้ะประมาณว่าผู้สะดวกซื้อว่าเป็นคูหรือจั่งใดก็หรือสิเหมาไปเลยก็ได้หรือจั่งใดก็ได้
เหมือนไทยเลยก็ได้
แต่ว่าส่วนมากจะขายเป็นคู
คู่ละ
คูละแม่น
ถ้า
แล้วนี่ก็แล้วแต่เพิ่นสะดวกสิให้เฮาตัดให้ก็เป็นกะ
กะ
กะละ 150
ค่าตัด
แม่นค่าตัด ตัดให้มัดให้อย่างดี
อันเป็นคู่ละเท่าไหร่ตรงเนี้ยหรือว่าต้องบอกกันก่อน
คู่นี่ก็ต้องมาเบิ่งคนซื้อคนขายพอใจกัน คนขายจะบอกว่าคู่ละเท่านี้พอใจสิซื้อบ่ก็มาต่อกันเอาเองอีก
แต่ว่าเป็นราคาห้องคือเก่า
แม่นแต่ว่าให้มาเบิ่งไว้หรือมัดจำไว้หรือว่าสิจองไว้ก็ได้
เออ สิเอาคู่ใดจังใดจังใดจัง
แม่นเพราะว่ามันบ่ทันกันอีก 4 เดือน
4 เดือนก็สิได้ปลูกเด้อพี่น้อง
แม่น เกี่ยว
พุ่นละต้นไม้ใหญ่พี่น้องเห็นเนาะพุ่น พุ่นนะครับ สุดพุ่นพี่น้องพุ่น ปลายอยู่คาพุ่น
ก่อนปีใหม่อยู่แล้วจ้ะ เพราะว่าเขาจะเตรียมลำไว้แหม
เดี๋ยวมันสิบ่ทันการเนาะ
แม่น เขาจะตัดลำออกไว้
เอา
ไปค่อน
โอเค เอาฝากไว้ส่ำนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ เพราะว่ามันก็มืดค่อยลอยลมมาแล้วพี่น้อง
มาถ่ายให้เบิ่ง
มาถ่ายเบิ่งซื่อพุ่น
เอฟซีเบิ่ง
<laughs> นะครับ
บ่แม่นขายแต่งัวเด้ เฮ็ดพร้อมมันนี่
น้องแนนเพิ่นเอาทุกทางนะพี่น้อง เพิ่นขยันนะครับ ปลูกมัน เลี้ยงงัว
แม่น
เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ขายของ ช่วงนี้ขายบักแก้วมังกรเนาะ
แม่น ขายแก้วมังกรเน่าจ้ะ ขายดีดีแก้วมังกร แต่ว่าเน่าไปนิดนึง
ละเหี้ย มันนั่น มันตากฝนมาบ่คือจังได
มันผิวบ่ดี มังกรมันผิวบ่ดี
ปีนี้ คือแบบว่า ปีนี้อยากเป็นหลายเนาะ
ชาวสวนดูแลบ่ได้
เอา บ่ว่ากันครับพี่น้องนะครับ เพิ่น
ขายซอยกัน
เพิ่นคงก็หยุดเด้อพี่น้อง อันเฒ่าแก่ใหญ่ทางร้อยเอ็ดเพิ่นก็บ่ให้หยุดนะครับ เพิ่นก็
เขี่ยวขายอย่าง
เขี่ยวขายอย่างเดียวครับ เฒ่าแก่ใหญ่
เน่าบ่เน่าก็ขาย
<laughs> เพิ่นน่าจะเบิ่งคลิปนี้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นะครับ
นอนเบิ่งแล้วก็กระทืบไลค์กระทืบแชร์ให้แหน่เด้อ เฒ่าแก่เอ้ย เฒ่าแก่แก้วมังกร
เอานะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมครับกดติดตามช่องให้แน่นะครับ ช่องน้อยๆ ผู้ติดตามก็บ่หลายนะครับ ผู้ไลค์แฮงบ่มีพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่อยากให้ดีก็ให้พี่น้องกดให้ทุกปุ่มนะครับ เอา น้องแนนไปฮอดพุ้นแล้ว น้องแนน มาปิดคลิปเนี่ย ลาคลิปพี่น้องแล้วนี่ เอา ผมกับน้องแนนก็จากลาพี่ลาน้องเลยเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า